ดาวไม่ได้ฆ่าตัวตายครับ คุณพูดว่าอะไรอ่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
คุณฉัตรกับขวัญยังไม่สามารถพูดอะไรได้ตอนนี้นะคะ ขอตัวนะคะ
คุณกับคุณดาวคบกันมานานหรือยังครับเคยมีปัญหาหรือทะเลาะอะไรกันบ้างไหมครับ
ไม่เคยเห็นนะคะพี่กรณ์กับพี่ดาวเขาก็ดูรักกันดี
คุณกับพี่สาวสนิทกันแค่ไหน
สนิทค่ะ
ถามจริงๆนะคะพี่ขุนคิดว่าขิงสู้พี่ดาวไม่ได้ใช่ไหมคะ
ดาวมันตายเพราะฉันอะดาวมันตายเพราะฉัน
คุณตำรวจครับ มีอะไรน่าสงสัยเหรอครับ